สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทอฝันสุขโพธิญาณค่ะ เป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านวนาหลวงค่ะ สำหรับโครงการที่ทำในโรงเรียนนี้ก็คือเป็นโครงการของโครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรมนำเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่สพทได้ให้งบประมาณไว้อะค่ะ โรงเรียนเราก็เลยมีแนวคิดว่าชุมชนเนี่ย มีชนเผ่าเยอะอะค่ะ แล้วก็ สมควรที่จะรักษาประเพณีวัฒนธรรมเราไว้ ก็เลยจัดตั้งโครงการเป็นชุมนุมอะค่ะ10 อาชีพขึ้นมา โดยใน 10 อาชีพเนี่ยก็จะมี อาชีพของชนเผ่ากะเหรี่ยงอะค่ะ โดยเฉพาะเป็นการทอผ้าค่ะ ซึ่ง จะเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมเป็นการสืบทอด ถ้าเราไม่ได้สืบทอดในงานนี้นะคะ ก็อาจคิดว่าอนาคตไปอาจจะไม่มี สิ่งนี้เหลืออยู่อะค่ะในชุมชนนะคะ ผลการตอบรับตอนนี้ งานเราก็ได้ไปโชว์ที่งานศิลปหัตถกรรมที่ระดับประเทศอะค่ะ ประมาณรู้สึกว่าจะ6 ปีแล้วนะคะ ที่ได้เอาผ้านี้ไปโชว์ค่ะ ก็ มีคนให้ความสนใจเยอะอะค่ะ แล้วก็นักเรียนก็เห็นความสำคัญของผ้าทอกะเหรี่ยงมากขึ้นนะคะ ก็จะจัดตั้งเป็นชุมนุมอะค่ะ แล้วนักเรียนก็จะคนที่สนใจก็จะเลือกเข้ามาอยู่ที่ชุมนุมนี้อะค่ะ โครงการนี้จริงๆแล้วเรามีชุมนุมนี้ตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่า โครงการนักธุรกิจน้อยมีคุณธรรมเนี่ยเป็นตัวที่ เสริมช่วยเสริมอะค่ะ เพิ่งจะเริ่มมาปีที่แล้วอะค่ะ คุณครูก็ช่วยกันคิดอะค่ะว่าเราจะตั้งผลิตภัณฑ์สินค้าว่าอะไร เพราะว่าเรามีชุมนุมเสร็จแล้วเราเป็นนักธุรกิจใช่ไหมคะเราก็ต้องมีแบรนด์สินค้าค่ะ อย่างกาแฟนี่ก็เป็นกาแฟดัจเวค่ะ ชื่อยี่ห้อนี่คือโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นชุมชนชาวมูเซอร์ค่ะ ก็เลยตั้งชื่อเป็นภาษามูเซอร์ว่าดาจาเวค่ะ แปลว่าสวยค่ะ ถ้าเป็นผืนใหญ่ก็จะประมาณ1 อาทิตย์อะค่ะ หรือประมาณ1 เดือนก็ถึงนะคะ บางตัวค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างผ้าพันคออันเนี้ยมันเล็กไงคะเนี่ยค่ะ มันผืนน้อยค่ะ มันก็จะใช้เวลาแค่ประมาณวันสองวันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็จะมีเป็นค่าวัสดุ ค่าไหมค่าฝีมือนักเรียนด้วยอะค่ะก็ถ้านักเรียนขายได้ก็จะแบ่งให้นักเรียนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อก็จะออกแบบตอนที่เราขึ้นกี่อะค่ะ ก็จะมีวิธีการขึ้นกี่อันนี้เสียดายไม่ได้เอามาโชว์ค่ะเพราะมันใหญ่อะค่ะค่ะแล้วก็จะมีขึ้นกี่ตอนที่ออกลายก็จะมีตอนที่ขึ้นกี่ด้วยแล้วก็จะมี ออกลายตอนที่เราทออะค่ะ มีสองตอน มีค่ะคือเขาจะออกแบบเขาจะนำเสนอแบบคิดแบบไว้ก่อนแล้วก็มานำเสนอที่คุณครูอะค่ะ แล้วก็ทีนี้พอนำเสนอผ่านแล้วเนี่ยเขาก็จะไป ทอเลยค่ะเขาก็จะไปออกลายทอเลย ก็ผลดีของโครงการนี้ก็คือนักเรียนนอกจากนักเรียนจะได้เรียนรู้วิธีการทอผ้าแล้วใช่ไหมคะนักเรียนก็รู้จัก วิธีการขายรู้มีคุณธรรมด้วยค่ะ ว่าเวลานักธุรกิจเนี่ยต้องทำตัวยังไงให้มีคุณธรรมนะคะ ชุมชนเนี่ย มีชนเผ่าเยอะค่ะแล้วก็ สมควรที่จะรักษาประเพณีวัฒนธรรมเราไว้ก็เลยจัดตั้งโครงการเป็นชุมนุมอะค่ะ10อาชีพขึ้นมาก็ถ้าเราอยากจะทำแบบนี้ก็เราก็เริ่มต้นจากการที่มองชุมชนก่อนนะคะว่าชุมชนของเรามีอะไรดีอยู่อะค่ะแล้วเราก็สืบสานสิ่งเหล่านั้นให้อยู่กับชุมชนเราไปให้นานๆนะคะจะเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมเป็นการสืบทอดถ้าเราไม่ได้สืบทอดในงานนี้นะคะก็อาจคิดว่าอนาคตไปอาจจะไม่มี สิ่งนี้เหลืออยู่อะค่ะในชุมชนนะคะ
สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ประชุมผู้บริหารและครูแนะแนวในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ภาคกลาง ภายหลังการประชุมสัมมนาดังกล่าว นายวณิช อ่วมศรี รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กล่าวสรุปในช่วงการเสวนา แนวทางความร่วมมือในการเพิ่มปริมาณผู้เรียนสายอาชีวศึกษา ดังนี้ 1. การประชาสัมพันธ์ความเปลี่ยนแปลง และทางเลือกทางการศึกษาให้แก่ผู้ปกครอง หรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อการตัดสินใจในการศึกษาต่อสายอาชีพให้ทั่วถึง 2. การสร้างภาพลักษณ์ของหน่วยงาน องค์กร ซึ่งจัดการศึกษาสายอาชีพทั้งสอส สช และกศน ตลอดจนคุณภาพผู้เรียนให้เป็นที่ยอมรับของสังคม 3. อาชีวะต้องสร้างคุณภาพมาตรฐาน รวมถึงการผลักดันคุณวุฒิวิชาชีพ เพื่อสร้างมาตรฐานเทียบระดับสากล 4.
ร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการจัดอาชีวศึกษา และ 5 แหล่งทุนและการสนับสนุนทุนอาชีวศึกษาแก่ผู้เรียนอาชีวศึกษา โดยกศน.จะดำเนินการเพิ่มสัดส่วนผู้เรียนสายอาชีพใน 2 ลักษณะดังนี้ 1. กศน.จัดการศึกษาในระดับปวช.อย่างน้อย 1 หลักสูตร 1 ห้องเรียน ในทุกจังหวัด โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ ผู้ที่ทำงานในสถานประกอบการ 2. การส่งต่อผู้เรียนให้สอส.โดยใช้กศน.ตำบลเป็นฐาน เพื่อเชิญชวนให้คนเรียนสายอาชีพมากที่สุด เชื่อมั่นถ้ากศน.สามารถเพิ่มผู้เรียนอีกปีละ 6-7 พันคน ภายในปี 2558 เป้าหมายการเพิ่มสัดส่วนผู้เรียนสายอาชีพต่อสายสามัญ 51:49 น่าจะมีความเป็นไปได้ ดร.สุทธศรี วงศ์สมาน ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวภายหลังการประชุมส่งเสริมสนับสนุน และประสานความร่วมมือการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ครั้งที่ 1 2556 โดยมีนายจตุรนต์ฉายแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานว่าที่ประชุมได้พิจารณานโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หรือสำนักงานกศน.สำหรับปี 2557 โดยนายประเสริฐบุญเรือง เลขาธิการกศน.ได้นำเสนอนโยบายที่เน้นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ และมีโครงการต่างๆ เพื่อเพิ่มทักษะความสามารถในการประกอบอาชีพ ซึ่งมีนโยบายเร่งด่วนพิเศษคือ การส่งเสริมให้คนไทยอายุตั้งแต่ 15-59 ปี ต้องอ่านออกเขียนได้ทุกคน โดยจะสำรวจนักเรียนนักศึกษาในแต่ละพื้นที่ เมื่อสำรวจเสร็จแล้ว กศน.จะเตรียมทำหลักสูตรผู้รู้หนังสือไทย ส่วนอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปจนถึงตลอดชีวิต จะดำเนินการในเรื่องของทักษะการฟัง พูด อ่าน และเขียน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นายจตุรนต์ฉายแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเผยถึงความคืบหน้าการสอบคัดเลือกผู้รับทุนโครงการ 1 อำเภอ 1 ทุนรุ่นที่ 4 รอบที่ 2 ว่า ขณะนี้ได้มีการประกาศผลสอบผู้รับทุนโครงการ 1 อำเภอ 1 ทุนรุ่นที่ 4 รอบที่ 2 แล้ว พบว่ามีผู้สอบผ่านเพียง 300 คน จากจำนวนที่รับ 1,800 คน เฉลี่ยแล้วไม่ถึง20%ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยมาก จึงต้องมีการทบทวนหลักเกณฑ์และเงื่อนไข เกี่ยวกับวิชาที่สอบให้มีความเหมาะสมมากขึ้น อาทิ การให้นักเรียนสอบทุกวิชาเช่น เด็กสายศิลป์ภาษาที่จะต้องสอบวิชาวิทยาศาสตร์ด้วย ซึ่งเป็นวิชาที่ไม่ถนัดและไม่จำเป็นจะต้องใช้เมื่อเข้าไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย หรือการคิดคะแนนโดยตัดคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชาที่70%มีความเหมาะสมหรือไม่ เพราะนักเรียนอาจจะไม่ถนัดในบางวิชา ทำให้คะแนนรวมถูกฉุดลงมา ทั้งนี้เตรียมปรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขวิชาที่สอบใหม่ พร้อมรับเด็กอาชีวะเข้าสอบด้วย นายจตุรนต์ฉายแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวในการประชุมเสวนาเพื่อประกาศและขับเคลื่อนนโยบายปฏิรูปการเรียนการสอนภาษาอังกฤษสู่การปฏิบัติว่า กระทรวงศึกษาธิการได้ยกร่างประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่อง นโยบายการปรับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษว่า ประกอบด้วยจุดเน้น 4 จุด คือ จุดเน้นที่ 1 ปรับเปลี่ยนการเรียนการสอน เปลี่ยนการสอนที่เน้นการสื่อสารจากเดิมที่เน้นไวยากรณ์ จุดเน้นที่ 2 ยกระดับความสามารถการจัดการเรียนการสอนและความรู้ภาษาอังกฤษ จุดเน้นที่ 3 ใช้สื่อและโปรแกรม ICT ช่วยในการพัฒนาครูและผู้เรียน เช่น ผลิตและสรรหา e-content Learning Application และจุดเน้นที่ 4 ขยายโครงการพิเศษ เช่น English Program Mini English Program ที่เน้นทักษะการฟังและการพูดอย่างน้อย 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมถึงพัฒนาหลักสูตรและรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่ออาชีพสำหรับนักเรียนที่กำลังจะจบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยเฉพาะในโรงเรียนขยายโอกาส และนี่ก็คือทั้งหมดที่ทางรายการนำมาเสนอในวันนี้ค่ะสำหรับสัปดาห์สุดท้ายนะคะของปี 2556 นี้ ดิฉันและทีมงานทุกคนก็ขออวยพรให้กับคุณผู้ชมทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญในปีต่อไปปี 2557 นะคะ และขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการติชมรายการหรือแสดงความคิดเห็น สามารถส่งมาได้ผ่านทางช่องทางต่างๆ ทั้งทาง SMS พิมพ์ EM เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่หมายเลข 4890000 หรือติดตามความเคลื่อนไหวผ่านช่องทางทาง Facebook www.facebook.com/thinkplusteacher สำหรับวันนี้รายการคิดบวกคิดใหม่เพื่อครูไทยต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ปี 2557 นะคะ สวัสดีค่ะ